อันนี้ก็พบกันที่ศาลหลักเมือง อำเภอขุขันธ์ที่สวน ตากระจาสวนพญาไกรภักดีศรีนครลำดวน ทุกท่านในฐานะที่ได้มีโอกาส มาทำธุระ ก็เลย ระหว่างที่รอรถติดนะก็เก็บภาพ ศาลหลักเมือง
ศรีสะเกษบ้านฉัน
รวมกันแล้วก็
อำเภอขุขันธ์
พอดีเลย
นี้เป็นเมื
ถ่ายรูป
องเก่า
ถ่ายคลิปต่อ ดอด
สามัคคีสีชน
เจงที่บ้านที่รถดอเนาะ
เผ่าเขมรกวยลาว
รถเลยมา
ได้กี่คันเลย
เยอ ผูกพัน
รถไม่ออกออกไปไม่ <laughs> ไฟแดงเสียแล้ว
สามัคคีสีชน
ก็
เผ่าเขมรกวยลาว
ในส่วนนี้ก็บรรยากาศเช้านี้นะที่
เยอ ผูกพัน
อำเภอขันตรงสี่แยกศาลหลักเมือง
มีตากะจั
นะสี่แยกศาลหลักเมืองก็ตรงไปนะก็จะไป
ง เป็นเจ้าเมืองเรื่องชื่อลือขาน
สู่จังหวัดศรีสะเกษและก็ข้าง
บารมี
วัดนี้สุปตุก็วัดกลาง
โจจัน นามไกรภักดีศรีนคร
ขุขันธ์นะวัด ใจกลางเมืองขุขันธ์แล้วก็
ลำดวน
สี่แยกตรงนี้นะก็ถ้าไปทางขวาก็จะไป
บารมี โจจัน พ่อไกรภักดีศรีนคร
ไพรบึงนะไปที่อำเภอไพรบึงถ้าไปทางซ้ายก็จะไปอำเภอสังขะ
ลำดวน แหล่งเที่ยวมากมา
ถ้าไป ท่านดังก็จะออกไปถนนสองสี่
ย เมืองขุขันธ์ฉันขอเช
นะทุกท่าน ก็ในช่วงินี้ก็
ญชวน
ผู้คนก็กำลังขวักไขว่
อีสานใต้แดนลำดวน
นะ ไม่ว่าจะเป็นราชการประชาชนทั่วไปนะก็กำลังเดินทางไป
อบอุ่นอบอวนอารยธรรมโบรา ณ
ทำภารกิจหน้าที่ของตัวเองนะ
อีสานใต้แดนลำดวน
ครูบาอาจารย์ข้าราชการก็ทำหน้าที่ในการสนองงาน
อุ่นอบอวนอารยธรรมโบรา
ให้กับประชาชนเช่นครูอาจารย์ก็สอนหนังสือข้าราชการทะเบียนก็
ณ กราบพระแก้วเนรมิต
ไปที่ว่าการอำเภอก็ทำงานเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ทะเบียนห่ลวง
วัดลำพู คู่เมืองคู บ้าน
แล้วก็ ฝ่ายปกครองท้องถิ่นก็เกี่ยวกับ
ศักดิ์สิทธิ์มานาน
การบริหารปกครองท้องถิ่นในการ
กราบหลวงพ่อโตวัดเขียนบูรพาราม
จัดจ่ายภาษีและก็บริการประชาชน ในด้านต่างๆนะก็กำลังวิ่งรถวิ่งขวักไขว่
ศักดิ์สิทธิ์มานา น กราบหลวงพ่อโตวัดเขียนบูรพาราม
นะ ถึงเวลาจะเจ็ดโมงแปดโมงกว่าแล้วก็คนก็ยังเดินทางอยู่
ไหว้พญานาควัดโคกโพ
นี่ก็ในส่วนนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศ
ชมวันซ้อนวัดสาพงทับทิมสยาม
ระหว่างเดินทางไปนะ ทำธุระ
โบราณสถานงดงาม
นะท่านที่แบบ บรรยากาศอำเภอขันนะ
ปราสาทวัดเจ ปราสาทตาลิง
นี่ก็มาตรงเซเว่นเนาะเซเว่นเดี๋ยวจะ
โบราณสถานงดงาม
เข้าเซเว่นสักหน่อยโอ้
ปราสาทวัดเจ ปราสาทตาลิง กระอูเกวียนน้อย
พอสงำ
บ้านใจดีครูน้อยบ้า
คำพึ่ง <laughs> มัน
นสะอาง
แล้วไงน้องว่าโครงการนี้นำหน่อย
เครื่องจักสานหลายอย่
เลยไม่ได้ไปนะกูปรีนะกูปรี
บ้านตาถึงกระเป๋ามอนใบเต ย
ไม่ได้ไปเลยนี่ก็
เครื่องจักสานหลายอย่าง
เราจะไปดูทุเรียนนะ
บ้านตาถึงกระเป๋ามอนใบเต
เราไม่ได้เข้าโลตัสนะไปดูทุเรียนหน้าโลตัสทาง
ย ประเพณีแสนโดนตา
ของแพงนะอยากจะกินสักหน่อยหนึ่ง
รำลึกบูชาทุกปีเช่นเคย วัฒนธรรม
ก็บรรยากาศถนนช่วงนี้นะต้องเลยสี่แยกมาก็จะเป็นการ
เอ่ ย โอ้เมืองขุขันธ์ศรีสะเกษเขตลำดวน
ขยายทางเพิ่มขึ้น เพื่อสะดวกในการ
มีมนต์น้ำเอ่ย
คมนาคมในการเดินรถ
โอ้เมืองขุขันธ์ศรีสะเกษกันเอง
นะ ในการสัญจรไปมาเพราะว่ามีย่านธุรกิจ เกิดขึ้นมากมายอย่างเช่นปั๊มน้ำมันแล้วก็ห้าง ก็เกิดขึ้นแล้วก็ธุรกิจเล็กน้อยเล็กใหญ่ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นร้านขาย วัสดุก่อสร้างก็เกิดขึ้นนะ นี่ก็เราจะมาดูทุเรียน ทุเรียน ที่หน้าโลตัสนะซึ่งก็มีหลายแผง
หมอนข้าง
หมอนข้างหมอนอิงมีไหม
อันนี้โลร้อยสี่สิบอันนี้โลมัน
มา
อันนี้เป็นหมอนทองจันทร์นะคะ
หมอนทองนะอันนี้ก็มาดูทุเรียนที่หน้าโลตัส
อันนี้ภูเขาไฟ อันนี้เป็นลูกดิบ อันนั้นลูกสุกค่ะ
ลูกเด็บ กิโลเท่าไหร่
ภูเขาไฟกิโลละร้อยแปดสิบค่ะ
กิโลละร้อยแปดสิบ ร้อยอันนี้ โอ้เขามีทั้งที่ คิว อาร์ code สแกนด้วย โอ้ทุเรียนหมอนทอง
หมอนทองจ้า
สาวห้วยสำราญสาวลมสักอยากจับจอง
หมอนนะคะ
นิคมพัฒนาปราสาท
ทุเรียนหมอนทอง
ช่างงามละ
<laughs>
น้องฉล
มีหมอนทองจันทร์มีทุเรียนขุนหาญค่ะ
ทุเรียนคนหาร
ค่ะ
ห้วยเหนือหน้าม
ขุนหาญภูเขาไฟ
ห้วยใต้น่ารัก
อ่า <laughs>
สาวตำบลสโนสีสะอาดน้องงามวิไล สาวตำบลปรือใหญ่เธอสวยจนเขาเล่าขาน
ทุเรียนทุเรียน อันนี้ กิโลเท่าไหร่เนี่ย ที่เพาะ
อันไหนคะ
ที่ปอกแล้ว
ที่ปอกแล้วที่ปอกปอกเนื้อเหรอคะ
อ่า
ปอกเนื้ออันนี้หนูชั่งเป็นลูกแล้วค่ะหนูไม่ได้แกะเนื้อ
สั่งเป็นลูกแล้ว อ๋อ
ชั่งเป็นลูกแล้ว
สั่งเป็นลูกแล้ว สั่งเป็นลูกแล้ว อันนี้ก็มาดูเนาะทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ แล้วก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขออนุญาตถ่ายหน่อยหนึ่งเนอะ จะได้ลง YouTube ฝากร้านหน่อยก็ได้
หน้ามนสาวศรีสะเกษเปรียบลำดวง
ตรงนี้จะไม่มีแล้วอะเขาทำถนนแล้ว
ฝากทำถนนแล้ว
กันทรารม
ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อยไหมคะ
ฝากร้านหน่อยไหม
อ่าลูกค้าสนใจซื้อทุเรียนภูเขาไฟก็มาดูได้นะค
สาวตำบลจาก
มาดูได้ตรงไหนเนาะที่
ะ มีร้านตั้งอยู่ตรงร้านร้อยแก้วหมูกระทะค่ะ
ตำบลใจดีน้องกระเมียน
แก้วหมูกระทะ
จ้ามีทั้งของ
หน้าโลตัสเนาะ
สาวห้วย
ภูเขาไฟของจันทร์
ตรงนี้ก็อยู่ที่หน้าโลตัสเนาะ
สำราญสาวลมสักที่อยากจับจอง
จ้าหน้าโลตัสตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วค่ะเขาทำถนน
จ้า
จ้าลูกค้าก็สามารถขยับไปข้างหน้าอีกประมาณสามร้อยเมตรได้
พัฒนา ปราสาทตะเคียนนั่น
สามร้อยเมตรอ๋อซ้ายมืออันนี้ก็เขาจะทำถนน
ค่ะซ้ายมือ จ้า จ้านั้นเป็นร้านใหญ่เลยค่ะ เป็นแผง
จ้าร้าน
สำโรง
เลย
นะ
ตาเจนตะอุดที่นี้ไม้ปองห้วยเหลือหน้ามอง
เดี๋ยวเอาสัก นี่นะใช้เยอะเลือกเอา
ห้วยใต้น่ารักน้องครา
อันอันไหนอะไรอะไร
เอาเอาภูเขาไฟหรือเอาหมอนทองดีคะ
สาวตำบลสโน
เอาอันไหนก็ได้
อะไรก็ได้
สะอาดน้องงามวิไล
เอาเป็นลูกก็ได้นะคะเดี๋ยว
สาวตำบล
ไม่เอาเอาที่พาแล้วนะ
แกะเนื้อให้ เอาที่ผ่าแล้ว
สวยจนเขาเล่าคาน
นะ เนาะ เออเอาที่พาแล้ว
งามเหลือรำลือมานาน
เอาใจชั้นเลยเลย ที่
สีตระกูลตาวานโคกเพชรงามเด่นละออ ขันนี่นอสาวงามให้ทุกตำบล
อันนั้นจะเป็นเนื้อกรอบค่ะอันเนี้ย
อันนี้ก็
กรอบ
ทุเรียนภูเขาไฟ
อันนี้กรอบสุกพอดีกินอันจะเป็นหมอนทองของจันทร์นะคะ อันนี้จะพอดีค่ะ จ้า
อ๋อเนี่ยเอาใหม่ๆนั่นแหละ
ค่ะแกะเมื่อกี้เอง
เอาสอง ฮะ อ่ะ
ใส่ถุงให้นะคะ
อย่างนี้แหละแบบนี้แหละ <laughs> ห้าบาท
ลดได้ค่ะ
<laughs> ทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษนะก็ อยู่ตรงหน้าโลตัสแล้วก็ตอนนี้ก็จะขยทำทางใหม่ขยายทางก็จะย้ายไป จากตรงนี้ไปก็สามร้อยเมตรนะสามร้อยเมตร อันนี้ก็ เอาแค่นี้แหละเนาะ เดี๋ยว มาอุดหนุนละ <laughs> สาธุจ้ะ
ขอบคุณค่ะ